คลิปนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาของการ spoil สำหรับใครไม่เคยดูเรื่องนี้ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ผมเชื่อว่าร้อยละแปดสิบไม่รู้จักเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป แต่ก็ช่างมันเถอะ มันไม่ใช่ประเด็น โดยในคลิปนี้ก็ต้องขอ spoil ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สองพอให้ดูจนจบก็คงไม่ไหวจริงๆกับเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะ แต่มันไม่มีเวลา จึงขออภัยมาณที่นี้ด้วย อ๋อ ว่าแต่เสียงพี่เป็นไรครับ จากผู้สร้างผลงานอย่างสตูดิโอ Silver Link ที่เคยมีผลงานโด่งดังไปสู่สายตาประชาชีแอนเฮียนไอและอยู่สตูดิโอที่เคยฝากผลงานในเรื่อง Strike the Bus ไอหนุ่มสุดแสบที่ได้ขย้ำคอสาวเกือบแทบทั้งเรื่อง อือหือผมนี่อยากเป็นพระเอกเลย และ Love Stage ที่จับไอ้หนุ่มหน้าเคะมาแต่งหญิง โอ้โหเสือขนาดนี้ไปเป็นผู้หญิงเถอะ เป็นอนิเมะม้ามืดที่ไม่มีใครในไทยคาดฝันว่าจะขายได้ดีในประเทศญี่ปุ่น ไหนดูยอดขายสิโดยประเดิมแผ่นแรกในช่วงวางจำหน่ายไปกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ชุด และมีการเผยยอดรวมของแผ่นแรกขายได้มากกว่า เก้าพันหกร้อยสิบสาม ชุด ปัจจุบันยังวางจำหน่ายไม่ครบ What the fuck เจนมึงขายออกได้ไงวะ สูตรพล็อตเรื่องที่สุดแสนจะเข้มข้น และเรื่องราวยังสื่อถึงมิตรภาพ และทุ่งหญ้ารถบรรทุก ท้องฟ้าเสาไฟฟ้า และภูเขา เป็นเรื่องราวสุดแสนจะโคตรชิลโดยเรื่องราวเราอยู่ภายในชนบทที่ทีมผู้สร้างใช้เวลามากกว่าหนึ่งในสิบหมดไปกับการทำ background ของอนิเมะเรื่องนี้ อืมละเอียดตั้งแต่ยอดหญ้ายันรากหญ้า และฉากเปิดตัวที่กินเวลาไปมากกว่าสองนาที กว่าเพลงเปิดจะขึ้นนี่ ดูบรรยากาศอิ่มกันไปข้าง โดยเรื่องราวก็ไม่ได้เล่าไปไหนไกล โดยฉากที่คุณจะเห็นจากภายในเรื่อง ก็จะหนีไม่พ้นจากสี่สถานที่แห่งนี้ บ้าน โรงเรียน ทางกลับบ้าน และป้ายรถเมล์ อืม หากินกันง่ายเนาะ ขอเชิญพบกับน้องเล็กสุดในก๊วนแห่งนี้ เป็นตัวละครตัวเดียวที่เห็นหน้าก็ฮาแล้ว อะไร ผมฮาจริงนะ เป็นตัวละครที่วันๆไม่ทำอะไรมาก นอกจากการเป่าคุย เป่าคุย และเป่าคุย มันเป่าคุยเป็นอย่างเดียวหรือไงวะ และตัวละครพวกนี้ เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนำทัพตัวละครที่มาด้วยความสามารถอย่างตัวละครที่เห็นหน้าก็ฮาแล้ว เด็กสาวที่ต้องย้ายมาจากโตเกียวเพราะงานของพ่อ และวัวที่ไม่รู้ว่าโผล่มาแต่ไหน คุณลุงที่ไม่รู้ว่าโผล่มาได้ไง โดยเรื่องนี้จะนำคุณไปพบกับบรรยากาศภายในชนบทที่ห่างไกลจากตัวเมือง เป็นที่ที่มีแต่ธรรมชาติและความเงียบสงบ และความน่ารักของกลุ่มก๊วนตัวละครผู้หญิง ที่เป็นจุดขายและจุดเล่าเรื่อง พร้อมกับมุกฮาๆและความไร้เดียงสาของน้องสุดกวนที่เอาแต่เป่าขลุ่ยเป็นงานอดิเรกติดตามได้ใน Non Non Biyori อ๋อเชิต รู้ยังรู้ยังเขามีซีซั่นสองแล้วนะ ยังจะมีอีกเหรอ